ความแตกต่างอย่างเด่นชัด ชาลียาจึงเล่านิทานเรื่องสุดท้ายของสุนัขจิ้งจอกตัวเดิม ที่ยังคงจมอยู่ในความหลงผิด แม้จะบริโภคเพียงเศษอาหาร หรือซากศพอันน่ารังเกียจ ซึ่งต่างจากพญาสีหะที่ล่าเนื้อสดเป็นอาหาร
ที่ภายนอกดูเหมือนจะประพฤติตนตามอย่างผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แต่ภายในจิตใจกลับยังคงมีสิ่งที่เรียกว่า ทิฐิ
มันไม่รู้สึกแปลกๆในปากบ้างหรอครับ
โอ้ยไม่เอาสักอย่างเลยวัดสะ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว
ต้องการจะสื่อให้ท่านปาติกบุตรได้ขบคิดพิจารณา
คืออะไรเหรอครับพระอาจารย์ ฟังดูเหมือนเป็นคำที่ยากจังเลยครับ
ในทางธรรมะ การยึดมั่นในทิฏฐิที่ผิดๆก็เหมือนกับการที่เราติดอยู่ในห้องมืดๆ ไม่ยอมเปิดหน้าต่างรับแสงสว่างทำให้มองไม่เห็นหนทางที่จะออกจากความมืดไปสู่ความจริงนะครับพระอาจารย์
แล้วเจอกันใหม่ EP เต็มพรุ่งนี้นะครับ